จะพาไปดูการซ่อมคืนสภาพรถถังเบาแบบ 32 commando stingray เจ้ากระเบนธงแห่งกองทัพบกไทยโดยกองโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์สายสรรพวุธกันนะครับไปชมนะครับเรามาทำความรู้จักเจ้า commando stingray กันคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับถึงแม้จะมีประจำการในประเทศไทยเพียงที่เดียวสติงเรย์ก็ไม่ได้ไก่กามาจากไหนนะครับถูกพัฒนาโดยบริษัทคาดิแลกเกตประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้ารับการคัดเลือกโครงการจัดหายานเกราะทดแทนรถถังเชลิแดนนะครับต้องขอบอกว่าเจ้ากระเบนธงเนี่ยทันสมัยมากเลยทีเดียวนะครับในยุค 80 ไม่ใช่ว่าปัจจุบันมันจะไม่ทันสมัยนะครับเพราะมันได้รับการอัปเกรดซ่อมแซมและปรับปรุงความทันสมัยอีกหลายครั้งจากกองทัพบกไทยนะครับกระเบนธงนะครับเข้าประจำการในกองทัพบกเรานะครับ 2532 โดยจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 106 คัน เด่นของมันก็คือเป็นรถถังที่มีน้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนย้ายด้วยเครื่องบินลำเลียงได้วัสดุที่นำมาใช้สร้างนะครับก็เป็นเหล็กกล้าอลลอยที่มีชื่อว่าเคดาลอยเป็นวัสดุตัวเดียวกับยานเกราะล้อยาง B150 คอมมานโดที่มีประจำการอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับสติงเรย์นะครับใช้เครื่องยนต์ดีเซล V8 535 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการ 480 กิโลเมตร มีปืนหลักนะครับขนาด 105 มิลลิเมตรปืนกลแกนร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกปืนกลเบลนิ่ง M2 ขนาด 12.7 มิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกและเมื่อเวลาผ่านไปนะครับการซ่อมแซมระดับกองพันซึ่งก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะยุทโธปกรณ์เหล่านี้ก็ได้เสื่อมลงไปตามกาลเวลา จึงต้องการซ่อมคืนสภาพ โดยกองโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์สายสรรพวุธที่นี่เขาเป็นแหล่งรวมจอมยุทธในการซ่อมแซมคืนสภาพยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกไทยเราอยู่แล้วนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในการซ่อมแซมยุทโธปกรณ์สายสรรพวุธมาจากต่างประเทศด้วยความสามารถของเราเองนะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศความคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับสวัสดีครับ